ประกาศ คณะรัฐมนตรีกับหรือว่ากรมเห็นชอบตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต วันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวเอยรินพันฤทธิ์ เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สวรรคต ตามที่ได้มีประกาศสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตลงวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั้นรัฐบาลได้รับทราบโดยความโทมนัสอย่างยิ่ง จึงเห็นสมควรประกาศดังต่อไปนี้ ประการแรกให้สถานที่ราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐและสถานศึกษาทุกแห่งลดตรงกลึงเศร้าเป็นเวลาสามสิบวันตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไป ประการที่สองให้ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจและเจ้าหน้าที่ของรัฐไว้ทุกมีกำหนดหนึ่งปี ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปสำหรับประชาชนทั่วไปก็ให้พิจารณาดำเนินการตามความเหมาะสม ทั้งนี้ข้อความร่วมมือสถานบันเทิงสถานบริการต่างๆหดหรือลดกิจกรรมเพื่อความบันเทิงตามความเหมาะสม เป็นระยะเวลาสามสิบวัน ทั้งนี้สำหรับกิจกรรมที่ได้ดำเนินการเสียมการไปแล้ว ก็ให้ผู้จัดเปลี่ยนหน้าปรับปรุงรูปแบบให้เหมาะสมกับกาลเทศะส่วนกิจกรรมที่ยังไม่ได้เริ่มดำเนินการ ก็ให้พิจารณาเลื่อนการจัดออกไปก่อน จนกว่าช่วงเวลาแห่งความอาลัยจะสิ้นสุดลง โดย ให้ทุกฝ่ายคำนึงถึงความเหมาะสม ความสำรวม และความเคารพต่อพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุด ที่นี้จังหวัดปัตตานี ทุกจังหวัดตัวประเทศวันนี้จังหวัดปัตตาลุงนายตาราวุฒิช่วยเกิด รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตาลุงรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตาลุง เป็นประธานพิธีถวายนามทรงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ระดับจังหวัดทุกจังหวัดปลอมกันตัวประเทศ นาองทงจันหนึ่งสลากลางจังหวัดปัตตาลุงลังไม้ การแต่งกายข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ แต่งจุดปกติข้าวประดับแค้นทุกด้านซ้ายเนื้อซอก สำหรับประชาชนให้แต่งกายไหวทุกจึงขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน ก็เรียนเชิญประสบกนิกรเจ้าจังหวัดปัตตาลุงทุกหมู่เหล่า รวมแสดงความจงรักภักดีถวายนามทรงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ องค์ตงศาลากลางจังหวัดปัตตาลุงลังไม้ ในวันอาทิตย์วันที่ยี่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาการแต่งกายสำหรับประชาชนทั่วไป แต่งกายไหว้ทุกข์จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยตัวกัน